เดี๋ยวคลิปนี้มีเปรียบเทียบให้ลองฟังเสียงนะครับระหว่างลำโพง Honda กับลำโพง JBL ตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงรีวิวแกะกล่องเจ้าตัวลำโพงยี่ห้อ JBL Harman นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าพยายามหาข้อมูลแล้วแล้วก็เลือกมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเสียงดังบริเวณข้างประตูของรถ Honda ที่ใช้อยู่นะครับ ผมเคยทำคลิปที่แสดงถึงปัญหาของการใช้รถ ซึ่งพอใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดเสียงดังแกรกๆอยู่ข้างประตูนะครับโอ้โหคลิปนั้นก็มีเพื่อนสมาชิกเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายนะครับไม่รู้คุณมีปัญหาแบบเดียวกับผมหรือเปล่านะครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ในคลิปนี้นะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ทีนี้สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากลำโพงที่อยู่ด้านข้างประตูนะครับก็พอใช้งานไปสักพักหนึ่ง ก็จะเกิดอาการที่คนทั่วไปเรียกว่าลำโพงแตกนั่นแหละครับก็คือสรุปว่าต้องเปลี่ยน ทีนี้เปลี่ยนเนี่ยก็มีตัวเลือกให้เลือกว่าเราเนี่ยจะเลือกเปลี่ยนเป็น ของแท้ของ Honda นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณข้างละ300 บาทนะครับถ้าซื้อ2ตัวมีปัญหา2ข้างซึ่งก็ควรเปลี่ยน2ข้างนะครับก็จะอยู่ที่600กว่าบาท ในกรณีนี้ผมไม่เลือกที่จะใช้ของ Honda นะครับก็คืออยากจะเปลี่ยนเป็นลำโพงที่ให้เสียงได้ดีขึ้น ก็ผมเลือกเป็นลำโพง JBL Harman นะครับ รุ่น STAGE3 ซึ่งเป็นลำโพง3ทางโมเดล 637F ลำโพง3ทางก็คือลำโพงที่มี ลำโพงเสียงทุ้มเสียงแหลมแล้วก็เสียงกลางรวมอยู่ในตัวเดียวกันซึ่งลำโพงที่ติดรถมากับรถ Honda นะครับของแท้ของ Honda เนี่ยก็จะเป็นลำโพงแบบ ทางเดียว นะครับคือไม่ได้แยกเสียงทุ้มเสียงแหลมออกจากกันนะครับก็แน่นอนว่าลำโพง3ทางเนี่ยคุณภาพเสียงก็จะดีกว่า ตัวนี้ก็ได้มาอยู่คู่ละประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับก็สั่งมาจาก Shopee Lazada นะครับเพื่อนๆลองหาข้อมูลดูนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่เทศกาลนะครับ ตัวนี้เวลาซื้อก็ให้ดูว่าเป็นของแท้ไหมนะครับเพราะว่า JBL เนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงทางด้านลำโพงอยู่แล้วแหละมาดูโมเดลที่เลือกตรงนี้นะครับนอกจากจะเป็นลำโพง3ทางที่เลือกแล้วนะครับผมจะเลือกโดยการดูค่าของ sensitivity นะครับก็คือความไวของลำโพงรุ่นนี้อยู่ที่ 92 เดซิเบล ที่ 2.8 โวลต์ ส่วน impedance จะไม่ได้ใช้ลำโพง 8 โอห์มเหมือนของ Honda นะครับแต่จะเป็นลำโพง 3 โอห์มทำไมเลือกใช้ลำโพง 3 โอห์ม เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่ฟังในรถเนี่ยไม่ได้เปิดเพลงกระหึ่มกระหน่ำมากสักเท่าไหร่คือจะเปิดเพลงสไตล์เบาๆฟังเพลินๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เร่งเสียงขึ้นไปมากเนี่ยการทำงานของลำโพงเนี่ยมันจะให้ผลตอบสนองเนี่ยค่อนข้างน้อยไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมาใช้ลำโพงที่มี ค่าของ impedance น้อยลงเนี่ยคุณภาพมันจะออกมาดีกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับที่จะเลือกลำโพงแต่ละรุ่นให้เหมาะกับตัวเอง เปรียบเทียบด้วยการยกด้วยมือก็จะรู้สึกว่าลำโพงของ JBL เนี่ยหนักกว่า วงรอบของแม่เหล็กของลำโพง JBL เนี่ยใหญ่กว่าลำโพงของ Honda ชัดเจนนะครับ ตรงนี้อยากให้ลองฟังเสียงกันครับ แล้วก็ตัดสินใจเปรียบเทียบว่าควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนนะครับ หรือว่าจะใช้ของ Honda ของแท้เอามาเปลี่ยน หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นลำโพง JBL รุ่นที่ผมเลือก ซึ่งถ้าหากฟังเสร็จแล้วก็หวังว่าคุณจะตัดสินใจได้นะครับ แต่บอกก่อนนะครับ เสียงที่คุณได้ยินจากลำโพง Honda ในคลิปนี้เป็นลำโพงที่ชำรุดแล้วนะครับ แต่พูดจริงๆนะครับ อยากให้ลองฟังเสียงของจริงด้วยตัวเองนะครับ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ทันทีครับ สำหรับในคลิปถัดไปผมจะแนะนำวิธีการเปลี่ยนลำโพงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เอาลำโพงที่ไม่ใช่ของ Honda เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนในตัวรถเนี่ย มันจะต้องมีเทคนิควุ่นวายมากมายนะครับ คุณอาจจะชอบทำด้วยตัวเองเหมือนผมนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามดูคลิปถัดไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ